ลูกค้ารุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวนะลูกค้าเป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆนะคะ พี่ผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยลูกค้าผ้าจะหนานุ่มแล้วนะคะ พี่ผ้าไม่มีซับในค่ะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ลูกค้าพิมพ์ลายให้อย่างดี ด้านหน้าลูกมาไอ้ด้านหน้านะคะ พี่เป็นแบบนี้ลูกค้างานเป็นคอปกลูกค้าสิบรูดได้จริงนะคะ พี่คอปกแบบนี้นะ แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่งานของสาวอวบเป็นแขนยาวนะ และก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างลูกค้าใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกค่ะพี่ตัวนี้นะคะ พี่ อกนะอกก่อนยืดสี่สิบแปดนะคะ พี่ยืดสุดห้าสิบสองนะ รุ่นนี้นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่สี่สิบเก้านิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะ อกก่อนยืดสี่สิบแปดยืดสุดห้าสิบสองความยาวอยู่ที่สี่สิบเก้านิ้วลูกค้า เอาไปแค่สองสองเก้าดูเนื้อนะคะ พี่เอาไปแค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีเหลืองนะคะ พี่สีมันจะเป็นเหลืองมัสตาร์ดลูกค้าขอคนเข้าใจและรับได้นะ ลูกค้าเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่อาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนิดนึงขึ้นอยู่กับแสงแล้วก็กล้องของลูกค้านะ ขอคนเข้าใจและรับได้นะคะ พี่เราไลฟ์ลูกค้าฟังสีที่แม่ค้าพูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพี่สั่งสีตามที่แม่ค้าพูดนะคะ พี่สีนี้นะคะแม่ค้าเรียกสีเหลืองนะลายเป็นแบบนี้นะ สวยมากๆค่ะพี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีกรมนะคะ พี่ลายเป็นแบบนี้นะ ลูกค้าให้พี่แค่สองสองสองเก้าค่ะพี่สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีขาวนะ ลูกค้าดูลายนะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่อันนี้เราจะขอเรียกสีโอรสนะ ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่ค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะ ชุดเดทนะคะ ลูกค้าผ้ายืดวูลเวฟผ้าใส่สบายมากๆลูกค้า อกก่อนยืดสี่สิบแปดยืดสุดห้าสิบสองความยาวอยู่ที่สี่สิบเก้านิ้วให้พี่แค่สองเก้าเก้าไอ้สองสองเก้าลูกค้าเดี๋ยวไล่สีกลับไปให้ดูค่ะ สีนี้นะคะ พี่โอรส สีขาวค่ะพี่ สีนี้นะคะ พี่เป็นสีกรมค่ะ และสีสุดท้ายลูกค้าสีเหลืองนะคะ พี่ให้พี่แค่สองเก้าสองสองเก้าลูกค้า เอาไปแค่สองสองเก้าพอ ลูกค้ารุ่นนี้เป็นชุดเดทยาวนะลูกค้าเป็นผ้ายืดวูลเวฟผ้าดีมากๆนะคะ พี่ผ้ามีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวซักไม่ต้องรีดใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยลูกค้า ผ้าจะหนานุ่มแล้วนะคะ พี่ผ้าไม่มีซับในค่ะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ลูกค้าพิมพ์ลายให้อย่างดี ด้านหน้าลูกมาไอ้ด้านหน้านะคะ พี่เป็นแบบนี้ลูกค้างานเป็นคอปกลูกค้าสิบรูดได้จริงนะคะ พี่คอปกแบบนี้นะ แขนใหญ่ใส่สบายค่ะ พี่งานของสาวอวบเป็นแขนยาวนะ และก็มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างลูกค้าใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกค่ะพี่ตัวนี้นะคะ พี่ อกนะอกก่อนยืด สี่สิบแปด นะคะ พี่ยืดสุด ห้าสิบสอง นะ รุ่นนี้นะคะ พี่ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเก้า นิ้วค่ะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ สามสิบแปด ขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะ อกก่อนยืด สี่สิบแปด ยืดสุด ห้าสิบสอง ความยาวอยู่ที่ สี่สิบเก้า นิ้วลูกค้า เอาไปแค่ สองสองเก้า ดูเนื้อนะคะ พี่เอาไปแค่ สองสองเก้า เท่านั้นค่ะพี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสี เหลืองนะคะ พี่สีมันจะเป็นเหลืองมัสตาร์ดลูกค้าขอคนเข้าใจและรับได้นะ ลูกค้าเราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่อาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนิดนึงขึ้นอยู่กับแสงแล้วก็กล้องของลูกค้านะ ขอ